โครงการเจริญทรัพย์ Living Home อ่างทอง คือโครงการที่ดินพร้อมใช้งาน 11 แปลง ขนาดเริ่มต้นที่ 60-80 ตารางวา โครงการของเราตั้งอยู่ในพื้นที่ทำเลทองแหล่งเศรษฐกิจ ห่างจากถนนโพพยาท่าเรือเพียง 80 เมตร ในที่ดินของโครงการมีถนนคอนกรีตหนามากกว่า 15 เซนติเมตร กว้าง 7 เมตร รองรับรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถยนต์สามารถวิ่งสวนทางกันได้ พร้อมระบบระบายน้ำท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักตลอดแนวถนนทั้งสองด้าน ไฟฟ้าภายในโครงการมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง และประปาภายในโครงการมาจากการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทอง มากไปกว่านั้น ที่ตั้งของโครงการอยู่ในทำเลที่ดีควรค่าแก่การลงทุน เพราะอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ 3 นาที โรงเรียนสตรีอ่างทองศูนย์ราชการ 5 นาที ตลาดอ่างทอง 7 นาที สถานีตำรวจและโรงพยาบาลอ่างทอง 10 นาที และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ 15 นาที สุดท้ายนี้เราหวังว่าโครงการเจริญทรัพย์ Living Home อ่างทอง จะได้มีโอกาสสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่มีบ้านในฝันบนที่ดินของเรานะครับ ท่านสามารถติดต่อนัดชมโครงการได้แล้ววันนี้ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0861234229 0861234229 คุณธนวินฝ่ายขายโครงการ หรือ Line ID ผ่าน Line @เจริญทรัพย์ .livinghome ขอบคุณครับ